จานนี้เป็นกุ้งกับหมึก ผัดกระเทียมพริกไทยนะคะ พี่เขาจะตำกระเทียมสดในแต่ละจานนะคะ ตำกระเทียมตำพริกนะคะ อันนี้เป็นหมึกกับกุ้ง ผัดกระเทียมพริกไทยราดข้าวนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ เสิร์ฟมาพร้อมกับแตงกวานะคะ กินข้าวกันค่ะ